สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูอ้อยของเราอีกแล้วนะคะ อ้อยแปลงนี้อายุได้ห้าเดือนกับยี่สิบวันนะคะ นี่เลยจ้าพี่น้องห้าเดือนยี่สิบวันไม่ได้รองพื้นนะคะ ตอนปลูกใหม่เราไม่ได้รองพื้นค่ะทุกท่าน แต่ถ้าใครที่มีทุนนะคะ ถ้าตอนปลูกใหม่เราแนะนำให้รองพื้นโดยปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ นี่แหละค่ะทุกท่าน ปุ๋ยไม่ได้ใส่ ตอนปลูกใส่ตอนอ้อยได้สามเดือนกว่าๆนะคะทุกท่าน ใส่โดยวิธีการขูดริปเปอร์ฝังปุ๋ยนั่นเองจ้า นี่เลยพี่น้อง เพิ่งกินปุ๋ยไปครั้งเดียวนะคะ อ้อยแปลงนี้ค่ะพี่น้อง ความสูงใช้ได้เลยนะคะ แต่วัชพืช อืม เดี๋ยวต้องมาเก็บนะคะ วัชพืช ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ พี่น้อง ปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าวัชพืชเยอะเกินไป มันก็จะแย่งอาหารของอ้อยนั่นเองจ้า เป็นอ้อยตอที่หนึ่งนะคะ อ้อยปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง จริงๆอ้อยนะคะ ถ้าได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ก็จะแจ๋วเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมค่ะ ขึ้นอยู่กับทุนของเรานั่นเองนะคะ เราปลูกอ้อย โดยวิธีการดูแลดังนี้นะคะ เราจะสูบน้ำถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่แล้งนะคะ เราจะสูบน้ำใส่ค่ะนะคะ และเราก็จะคอยดูแลเรื่องวัชพืชนะคะสำหรับเรานะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ใส่ปุ๋ยให้เขาบ้างทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ใส่เลยมาค่ะ มาดูปล้องนะคะ ว่าได้กี่ปล้องแล้วนะคะ ห้าเดือนยี่สิบวันนะคะ มานับไปพร้อมๆกันเลยจ้า อืม ลักษณะปล้องคือห่างยาวใช้ได้เลยนะคะ ถ้าปล้องสั้นๆนี่ ไม่โอเคนะคะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ค่ะ ประมาณ เก้าถึงสิบ ปล้องนะคะ โอ้โห พี่น้อง นี่ห้าเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ พี่น้อง ได้เก้าปล้องแล้วนะคะ โอ้โห ถือว่าดีงามเลยนะคะ ความสูงและที่สำคัญทุกคน ลักษณะปล้องค่ะ ยาวเลยนะคะ ทุกท่าน ลักษณะปล้องยาวๆแบบนี้เหมาะมากเลยนะคะ ที่จะตัดเข้าสู่โรงงานนะคะ เพราะว่าจะทำให้ได้น้ำหนักนั่นเองค่ะ เพราะว่าที่อยู่ในปล้องอ้อยนี้จะเต็มไปด้วยเนื้ออ้อยนะคะ เมื่อมีเนื้อก็มีน้ำนะคะ เมื่อน้ำเยอะก็บ่งบอกถึงน้ำหนักนะคะ มานับปล้องกันค่ะสามปล้องนะคะสามแล้วนะสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบพอกันเลยนะคะ แต่ละต้นนะคะ ประมาณเก้าปล้องสิบปล้องเท่ากันเลยนะคะ เป็นไงคะพี่น้องไร่อ้อยของเรานะจ๊ะห้าเดือนกับยี่สิบวันจ้าใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้ขอบคุณทุกคำแนะนำติชมเจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ